สวัสดีค่ะ
ยังไม่มายังไม่มารอก่อนนะ
นี่ค่ะ กินมาม่าค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่มาเลย
อันหนึ่งนะเกณฑ์ โอ้นี่ โอ้นั่งบนโต๊ะเลย
คุณ พี่มายังคะอุ้ยพี่แทนมาด้วยครับ นี่นะคุณครับ
พี่แทนพี่แทนคิดถึงหนูไหม
คิดถึงพี่นิลาไหมคะสวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่ก่อนค่ะอู้ค่ะ น้องจิ้มแก้มยังไงแอบเบลจิ้มแก้มยังไงครับ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
กิน มาม่าเฉยๆแล้วก็กลับบ้าน
<laughs> เอาไม่นอนกับวันนี้ไม่นอนกับคุณยายหรอ
ไม่นอน หนู
โอ้ก่อนโอ้พี่นิลายังไงนะคุณ
ไม่ชอบกินผักแต่หน้าก็สวย
อันน่า อุ้ยคนนั้นเป็นไรน่ะ นะคุณ
เป็นไรอ่ะ
เจ้ารีโมท อุ้ยพี่นิลาเอาแอบแล้วเร็วแล้วคุณเรามาหาพี่นิลาเร็ว สวัสดีค่ะอุ้ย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  อุ้ยเก่งมากเลยลงเองด้วย โอ้โหแบกอะไรลูก คนนี้ชื่ออะไรคะ
กัปตัน
แล้วคนเนี้ย
นิลา
คนเนี้ย
นายเก่ง
แล้วคนเนี้ย
พี่คุณ
พี่คุณ โอ้ยมาแล้วนิลาดูนะน้องจะมาทำอะไรนิลาเชื่อนะเกดว่าน้องจะมา ขโมยมาม่านิลา
โอ้ ปกป้องมาม่า มาม่าคือของฉัน
นะกำลังจะไปกินหมูกระทะค่ะ แต่ฝนตกรอแป๊บหนึ่งทุกคนกำลังกินแล้วมาดูนิลาลืมว่าอยากไลฟ์สด มาไลฟ์ให้ พี่นิลากินมาม่ากันดีกว่า โอ้โห เต็มเต็มเลย
อร่อยมากมีคนชอบติดมาม่า
โอ้โห เดี๋ยวเราขออนุญาตแพนกล้องไปที่ คนเล่น นี่นะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก็ลื่นเดี๋ยวก็ลื่น นะเห็นไหมดูท่าของพี่เขา นะคุณ ณคุณ
พยายามจะทำให้ล้อหักเนาะ
โอ้โหนั่งเล่นคนเดียวเลย ณคุณครับโอ้โหณคุณ
พ่อหนูหิวมากเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูเขากำลังกิน หมูกระทะกันนะคะโอ้ยลีลาไปแล้วลีลาไปแล้ว เกดมากินแล้วพี่ลาเอาพี่ลานั่งอยู่คุณแม่เร็ว
ลากินเลย
แม่ดูหนูกิน
ไหนคะเก่งมากเลย แม่ทำลูกชิ้นให้นั่งอยู่คุณแม่นะคะ เดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะแล้วนะคะ โอ้โหโอ้โห บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งอย่า
อ๋ออย่าพึ่งใช่ไหมอย่าพึ่งใช่ไหมอ๋ออย่าพึ่งเหรอ
เพิ่งไลฟ์เอง
หนูถือได้ไหมนักเกดจะไปกินหมูกระทะหรือว่าให้นักเกดวางไว้ตรงไหนดีวางไว้ตรงกลางนี่ไหม วางไว้ตรงนี้ โอเคไหม วางไว้ตรงนี้นะ โอเคหนูดูน้องด้วยนะ ได้ปะ
แม่คนที่บอกว่าทำอะไรล่ะพ่ออย่าเข้ากล้องสิพ่อแบงค์แบงค์อย่าเข้ากล้องแบงค์แบงค์ นักคอมอยู่ไหนวะ เอ้า เอ้ยอันหนึ่งค่ะที่ มา โหน่ารักจุง โหกินมาม่าสบายเลย
ระวังของหกนะครับลูก
โอ้ร้อนร้อน รู้ไหม
อะไรเนี่ยไลฟ์สดคนเดียวเหรอ
อ้วนร้อน
น่าอ่านดิ
สวัสดีค่ะคุณนินา ไม่ชอบกินผักแต่หน้าสวย โอ้ยคนดูกี่คนเนี่ย79 คนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตรัน โอ้ยน้ำลายกระเด็น
เติมน้ำให้ย่าก่อน
โอ เค น้องคุณอยู่นี่ มา รัก มาเหมา หรอไหมคะ มาม่าของพี่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่คุณไม่ใช่มาม่าของพี่ เปลี่ยนสติ๊กเกอร์ดู เบ เท เก ปู น้องดิลารักทุกคนเลย โอ้ใช่ แป๊บหนึ่ง
อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ควาย
Buffalo
เต่า
อังโล
พามพามพามไปละ
<laughs> แป๊บนึงนะโอ้ยสวย สวย สวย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 โอ้ไม่สวย อู้อู้แวว ปิว ต้องการ เอาไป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 ไปเชยเฮ้ย เออ เย้ พี่นิวพี่นิวแม่พี่นิวมาในไลฟ์สดด้วย พี่นิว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  อร่อยไหม นิลา คุณอยู่ ไหนนิลา เล่นกับคุณหน่อยค่ะ ไม่ตั้งข้างล่างดีกว่า พี่คุณ เดี๋ยวมานี่หน่อยมานี่หน่อย
อะไรอ่ะลูก
พี่น้องพี่เขาบอกว่าเล่นกับพี่คุณหน่อยจะเชื่อพี่หนูจะทำให้พี่อ่ะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวให้นิลากับน้องพึ่งไปทานข้าวก่อนนะ บอกพี่ๆก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วๆ
ไม่อยากเพิ่งกดอ่ะ เพิ่งเลย ขอ ขอ แป๊บหนึ่งนะ ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมนิลาที่กินด้วยกัน บายค่ะ FC P E
เฮ้ยโค้กลูกดูดพอร์ตแล้ว
อีลา
ไม่มีไม่มี
ซีลา
เห็นพ่อทำบ่อย
น่ารักจังพ่อ
ไอ้เสร็จยังคะนักเรียนขอยืมโทรศัพท์ได้ไหมคะ
เอ้า ปิดไลฟ์เหรอ ยังเหรอ
อ๋อหนูกินอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ไปกินลูกชิ้นกันแล้วก็ บอกลาพี่ๆนะโอเคปะแล้วกินให้หมดก่อนนะ หนูอ่านเดี๋ยวชอบเสียงน้องนิลาจังเลยค่ะแล้วชอบเสียงนักเกดนะคะ
เฮ้ยพี่คนนี้ไงที่ส่งของให้หนูที่ส่งเนี้ยที่
อ๋อพี่นิวเหรออ๋อ
เขาเป็น FC หนู
อ๋อถามเขาซิเป็น FC นะคุณหรือเปล่า
เฮ้ยเขาส่งใจเรนโบว์มาให้ หนูพิมพ์ตอบไปแล้วว่าขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเค
ขอองอขอบขออุนอคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ย ใครเอาหมอนมาบก
นี่หนูพิมพ์คำว่าขอไข่อ่ะนี่พอพิมพ์คำว่าขอไข่ นักเกดนี่ขอบคุณครับ <laughs> เอาของนะคุณตอบไปว่าขอบคุณครับพิมพ์ขอไข่
นั่นเนี่ย
พิมพ์ขอไข่สมมติพิมพ์ขอไข่ก่อนขอไข่ตัวหนึ่งแล้วก็มาพิมพ์ตรงนี้อีกอันนึงรับคำเสนอแล้วก็กดอันนี้รับคำเสนอ
ขอบคุณครับ
เก่งอ่ะ แต่ถ้าเราพิมพ์คำว่ารอเรือ
FC คุณ
เอา ไม่ขึ้นวะรอเรือ
เราเรือคืออะไรเหรอ
รอ
รักเหรอ
มันจะมีคำว่ารักอยู่ หายไปแล้วเหรอ รอรออ๋อต้องพิมพ์รอรอรอเรือสองตัวรอเรือสองตัวแล้วก็อันนี้บอกว่า เอ้ยไม่ใช่สิเอาใหม่รอเรือสองตัว แล้วก็พิมพ์อันนี้ รักพี่จ๋าครับ เจ๋งอ่ะเอ้ยโทรศัพท์นักเกดเจ๋งอ่ะ แล้วนี่ลาเอาป่ะนักเกดทำให้
ไปทำยังไงเหรอ
เอาป่ะ นักเกดก็จะเสนอคำไง แล้วก็มี for fun ด้วยฝันดี ฝันดีตัวเดียวพอ เอาใหม่ลบก่อนลบเอาหนึ่งทีแล้วก็กดอันล่างก่อนดิ เอาใหม่ กดอันนั้นแล้วก็อันล่างแล้วก็ส่ง
ฝันดี ครับพี่จ๋า ฟัน ฝนตกไหมคะน้องนิลา ถูกใจข้อความ อันนึง
อ่านอยู่แล้วก็พิมพ์คำว่าขอบคุณค่ะ
พี่เขาพิมพ์มาว่าฝนตกไหมคะ
เออ ฮะ
แม่พี่เขาคอมเมนต์ว่าพี่คุณไปไหนคะ
อ๋อพี่คุณไปกินข้าวแล้วค่ะ
พี่คุณไปกินข้าวนะคะ รัก น่ารักอ่ะ เอารอ อุจะ โอ้กดเลยรัวเลยเหรอคะพี่ๆเนาะ รอเสมอความ รักพี่จ๋าครับ พี่เขากดหัวใจรัวๆเลย คุณเนี่ย เนี่ย เอ้าคนหายไปแล้วเหรอเดี๋ยวจะไลฟ์เลิกไลฟ์แล้วนะเนี่ย ถ้าเกิดคนไม่ตอบคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะคิดถึงนิลาจังเลย อ๋ออยู่บ้านคุณยาค่ะ รัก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  คุณยายไปไหนอ่ะ หนู เรียนพี่ หน่อย นิลาเรียนพี่ต้นข้าว คนสวยอยากเห็นคุณยายแม่มีคนอยากเห็นคุณยายอ่ะแม่ถือมาให้หน่อย
รอก่อนค่ะ
โอเคหนูกินข้าวหมดนะเดี๋ยวให้เห็นยายนะ
นิลากินข้าวเสร็จแล้วออกมาเอาลูกอมเอลูกชิ้นนะแม่เอานี่ไหมไปทำ เดี๋ยวค่ะ
อันนึงนะคะพี่ๆ
พี่ลามาลูกชิ้นแล้วพี่ลามาลูกชิ้นแล้ว
อันนึงครับ หนูส่งต่อพี่ๆอยู่ โอ้ สบายเหลือเกินสบายเหลือเกิน เอาปะปะปะ ไม่เอาไม่เอา ปุกปวงปุกปวงปวงปวง ปุกปวงปุงปวงปวงปวงไป แก่ ได้อยู่ได้อยู่ แม่มานี่หน่อย พ่อดู ดู อ๋ออย่าเลิกนะขอร้องพึ่งไลฟ์
พอแล้ว ไปกินข้าวกันไปบอกพี่ๆบ๊ายบายก่อนพี่ๆบ๊ายบายก่อน
ไม่ ไม่ไม่พอ ว่าคนใจเยอะเนี่ยพ่อ